จิบขวาพี่ ครับผมวันนี้เติ้ล ยุดยาครับมากับ ขวัญนครหลวง จาก A-Can Team นะครับมาลองเล่นเหยื่อผิวน้ำดูกับ Pencil 110 นะครับของ Duo มาลองเล่นผิวน้ำดู ว่างๆยามเหงาครับ เดี๋ยวดูนะครับชโดจิบ เผื่อจะมีอะไรให้ท่านได้ติดตามชมกัน
เหมือนกันครับ Duo 110ลองดูครับ
เตรียมพบกับความมันครับผม
เอาขึ้นแล้วพอดีกันเลยเนี่ย
ตีพี่ขวัญตีแล้ว
ตีอ่ะ ไม่ขึ้น อยู่ข้างใน นะ
ทำไมไม่ตีเข้าเนี้ย ออกคนละอัน
โดนแล้วครับโดนแล้วครับ
นี่ก็ไม่ใช่ไกลเล่นกันนะครับ
นู่นนู่นลอยลอย ลอยมาแล้วลอยมาแล้ว
เหยื่ออะไรครับ
Pencil ครับ110 Duo นะฮะ
ติดตะพักเปล่าครับกอเร็วหน่อยครับติดตะพักครับ
ไม่เป็นไรครับ
ติดตะพักครับเรียบร้อยครับ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ติดตะพักครับ
นี่ดูในน้ำดูน้ำ
ไซส์ไม่เล็กครับ
พี่ขวัญถ่ายภาพนี้
ระวังติดตะพักครับติดตะพักครับเติ้ลเอาไม่อยู่ข้างหน้าก่อนติดตะพัก
ถ่ายภาพนี้ครับ
เดี๋ยวติดตะพักเอาขึ้นไม่ได้
ลอยแล้ว นู่นเห็นตัวไหมเห็นตัวไหม
ยังไม่เห็นยังไม่เห็น
เห็นตัวไหมในน้ำอ่ะ
นั่นนะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ศูนย์ครับ
เห็นหลัง
เพนซิล
Pencil ครับผม110จาก Duo นะฮะ เต็ม
สีนี้สีอะไรเอ่ย
สีดำครับพิเศษ หาซื้อยากตัวนี้
อันนั้นนะครับ อันนั้นนะครับ โอเคครับ
เต็มครับผม ช็อตนี้น่าจะถูกใจเพื่อนๆนะฮะ เสียดายกัดตอนกัดถ่ายไม่ทัน โอเคนะครับเดี๋ยวปลาขึ้นก่อน
ช่วยหน่อยพี่ขวัญ ระวังระวังนะจ๊ะระวังตัวเบ็ดนะจ๊ะ ระวังนะจ๊ะ เอาเกาะเกยกองขยะก่อนไหมจ๊ะ
ละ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 ทีเดียวเลย โอ้ย
เวท
ผมทำลายสถิติแล้วครับ
เดี๋ยว
ทำไมครับไป
น่าจะมี 5-6 โล วันนี้ครับออกทริปกับพี่ขวัญนะครับตีปลาจิบ บ่อคุณนาดิน กับเติ้ลยุทธยาครับผมแล้วก็ ใช้เหยื่อของเพนซิล Duo ครับ Duo
สุดตีนครับ
สุดยอดครับผม ดูฮะซุ่มที่เหยื่อซุ่มที่เหยื่อ ตูมเดียวครับเหยื่อใหม่ๆ
โอ้โหเหยื่อเป็นร้อยหมดแล้วอ่ะ
ฝากถึง บริษัทนะครับให้เหยื่อมาเทสก็ ดูผลงาน ขอตัวใหม่ด้วยได้ก็ดี
คู่กับคันครับ
เทวอล์คครับเทวอล์ค ตีปลาจิบมันดี7 ฟุต
เดี๋ยวถ่ายแป๊บนึงหน่อยครับ
สุดยอดครับผม ดูโอครับ จากเติ้ลยุทธยา
ปลดเลยครับ
เดี๋ยวถ่ายแป๊บนึงหน่อยครับ
เอาถ่ายภาพนิ่งก่อนครับเดี๋ยวค่อยปลด
ขอถ่ายแป๊บนึงหน่อยครับ
ถ่ายเลยครับ เอาเยอะๆครับ
พร้อมไหมครับ หนึ่ง สอง ทีครับชัดๆแบบเน้นๆ อ๋อแห้งหมดเลย มาแล้วมาแล้ว หนึ่ง สอง
สัก8 รูปรูปยาวมั่งรูปนอนมั่ง
รูปตั้งรูปตั้งหมกลงหน่อยหมกลงนิดนึง โอเค หนึ่ง สอง โอเค รูปหนึ่งรูปนึงเอามาให้เนียนๆหน่อย คุณอย่าเมื่อยครับ
ได้แต่ละตัว เหนื่อยครับเหนื่อยต้องมานั่งถ่ายรูปอีกรอบแม่
เหยื่อเป็นร้อยหมดเลยครับแน่นอน
ฮอตจริงๆเดี๋ยว
หนึ่ง หนึ่งสอง โอเคครับ ตีนหายไปหน่อยโอเค หนึ่ง
เดี๋ยว
หนึ่งต่ำลงหน่อยบังหน้าหนึ่งสอง โอเคครับ
มาดูกันเข้า
เมื่อกี้น่าจะกดถ่ายนะ
ตัวเบ็ดของโอเนอร์ก็โอเคนะครับตัวนี้ ไม่มีง้าง ไซส์นี้เล่นได้เต็มๆปั๊มให้พ้นตะพักเมื่อกี้ เหนื่อยครับแต่มัน เดี๋ยวดูตัวใหม่
โดนมั่งแล้วครับ
เหยื่ออะไรครับ
ดูโอครับ
โอ้โหอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ขาด
หลุด
หลุดไปเลย
หลุดไปเลย
สดๆครับสดๆภาพสดๆมันก็ต้องมีหลุดมีขาดกันบ้างดูเหยื่อสิเป็นไง
หลุดครับ
เละครับเละไป
เละครับ สุดยอดครับสดๆร้อนๆครับกำลังพิมพ์เฟซอยู่ครับ
เดี๋ยวดูตัวใหม่ จากไหนจากใครอะจากใครขวัญนครหลวง
ขวัญนครหลวงครับ
เอแคนทีมครับ
เอแคนครับผมมาสองคนวันนี้โดนทั้งคู่หลุด
เชียร์ให้เหยื่อผมมาครับ
เนี่ยครับเหยื่อบริษัทที่ให้มา test ดูสภาพครับของใหม่แกะกล่อง เป็นสภาพนี้เลยทั้งคู่ครับทั้งคู่ เดี๋ยวดูตัวต่อไป มันลงมาแล้ว เฮ้ยขยับ หมวยถ่ายนะ โอ้ย ซ้ำไหม ซ้ำไหม ผิดครับผิดครับผม
ดูเหยื่อนะครับ
ผิดครับ Pencil 110ครับ Duo ปลาจิบลองหาไว้นะครับผิวน้ำ ได้มันได้มัน เดี๋ยวดูตัวใหม่ดูตัวใหม่ เบสอย่าเข้ามาในรัศมีเบสถอยไป ทำไหม มาแล้ว อุ้ยช่อน
สุดตีนเลยครับตัวนี้
เอา gripper มาเร็ว gripper มาเร็วพี่ขวัญลูก
แป๊บนึงแป๊บนึง
เดี๋ยวเลี้ยงดูหน่อย pencil ครับ pencil ครับไอช่อนก็กิน110นะฮะจาก Duo โดนอีกแล้วครับผม ทีเดียวนะ
เอาขึ้นเลยครับ
ค่อยๆคล้องดึงเลยดึงเลยพี่ดึงเลยดึงมาดึงขึ้นมานั่นแหละ โอ้ย gripper คลิปดิ gripper คลิปดิ
ดูครับ
ช่อนครับผม ครับผม pencil 110โดนนะครับปลาช่อน ดูนะครับดู ให้ชัดๆมันหลงกลขนาดไหนหูอ้าไม่ขึ้นเลยว่ะพี่ขวัญ
เต็มเต็มครับ โอ้โหเข้าสามทางเต็มเต็มครับตะกะตะกามครับตัวนี้ครับ
<laughs> สวยๆครับผมจาก A Can Team นะฮะ
เป๊ะครับ ปลาช่อนยังกินครับ
สองเท่าครับสองเท่าสองผู้เท่านะฮะ เอาหยิบชิโร่มา คีบปาก โอ้ ใหญ่ครับแต่ละประเภท ความใหญ่แต่ละประเภทนะฮะ หลงกล Duo ทั้งนั้น ผิวน้ำครับผิวน้ำเดี๋ยวดูตัวต่อไป